เอ่อภาพรวมงบเรามองว่าค่อนข้างดีนะคะสำหรับ AWC ใน quarter สาม เราคาดกำไรโตแบบโตดีเลย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ Q on Q ยังเติบโตได้นะคะ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท หลักๆที่โตดีทั้ง year on year และ Q on Q นั่นคือมาจากธุรกิจโรงแรมเลยค่ะ ธุรกิจโรงแรมของ AWC เนี่ย ใน quarter สาม เราคาดว่ารายได้ต่อห้องพักของเขานะนะคะจะโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า year on year หลักก็มาจากกลุ่มโรงแรมหรู กลุ่มโรงแรมหรู เช่น บันยันทรีสมุย บันยันทรีกระบี่ อันเนี้ยดีมากๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลุ่มโรงแรมนอกกรุงเทพ เช่นในพวกอ่าภูเก็ต เชียงใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างดีนะคะอ่าทั้งตัว occupancy rate แล้วก็ตัว room rate อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่โรงแรมในกรุงเทพทั้งกลุ่มจัดสัมมนาหรือว่าโรงแรมอ่าในกรุงเทพอื่นๆเนี่ยจริงๆ อันเนี้ยเขาก็โตดีนะเขาก็โตในแง่ของ RevPAR โตดีอาจแต่อาจจะโตน้อยกว่านอกกรุงเทพนะคะ ส่วนธุรกิจให้เช่าแล้วก็พาณิชย์เนี่ย อันนี้จริงๆมันค่อนข้างเป็น recurring income รายได้ก็ค่อนข้างต่อเนื่อง ก็ค่อนข้างจะทรงตัว year on year และ Q on Q นะคะ โดยภาพรวมเนี่ยด้วยรายได้โรงแรมเนี่ยที่มันดีขึ้นมานะคะ ในแง่ของ margin ก็จะดีด้วยนะคะ เพราะโดยส่วนใหญ่พวกต้นทุนต่างๆ มันเป็นต้นทุนคงที่อยู่แล้ว ก็เลยจะเห็นตัว EBITDA บวกขึ้นมา แล้วก็ EBITDA margin ที่เทรนดีขึ้น ส่วน outlook ของ AWC ใน quarter สี่ แน่นอนอยู่แล้ว AWC เนี่ย asset ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาอยู่ในประเทศไทยนะคะ ทั้งตัวโรงแรมและธุรกิจให้เช่าต่างๆ ดังนั้นได้อานิสงส์เต็มๆเลยจากการเข้าสู่ช่วงการท่องเที่ยว High Season ของไทยในช่วง quarter สี่ และ quarter หนึ่ง ณ ตอนนี้ตัว forward booking อ่ะค่อนข้างดีผลักดันให้ตัว RevPAR นะคะ เติบโตใน year on year แล้วก็ Q on Q ในส่วนของ quarter สี่ นะคะ แล้วก็อีกอันนึง ก็คือ AWC เนี่ยในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงในแง่ของการขยายพอร์ตโรงแรมของเขานะคะเราอาจจะเห็นพอร์ตโรงแรมในในจังหวัดที่เขาไม่เคยมีเช่นในสิ้นปีนี้จะเห็นในพื้นที่พัทยาอะไรเงี้ยนะคะก็จะเปิดสองโรงแรมที่พัทยาแล้วก็อีกหนึ่งโรงแรมที่กรุงเทพในประมาณช่วงต้นปีหน้าดังนั้นก็จะรับรู้รายได้จากสองโรงแรมเนี้ยที่เตรียมเปิดในช่วงปลายปีนี้เลยนะคะและอีกส่วนหนึ่งคือธุรกิจ พื้นที่ให้เช่าต่างๆของเขาเราจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะเขาพยายามปรับ repositioning ต่างๆมันน่าจะเริ่มเห็นผลในช่วง high season ของการท่องเที่ยวเหมือนกันดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ย outlook ของ quarter สี่ก็จะดีต่อเนื่องทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะสำหรับ AWC เนี่ยเราแนะนำซื้อนะคะ target price อยู่ที่ สี่บาทสี่สิบ เพราะว่าหนึ่งก็คือ เอ่อถ้าดูงบ quarter สามอ่ะ AWC เป็นตัวเดียวที่โตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ในขณะที่บริษัทอื่นอาจจะโต year on year แต่ Q on Q มัน soft ลงมาแต่ว่า AWC ถือว่าทำได้ดีกว่านะคะส่วนที่สอง outlook ที่ดีในส่วนของ quarter หนึ่งที่เราคาดว่าโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แล้วก็ ในแง่การเติบโตในอีก สาม ปีข้างหน้านะคะ AWC เนี่ยจะเป็นหนึ่งในบริษัทที่เติบโตสูงที่สุดในกลุ่มตามการขยายพอร์ตนะคะ เหมือนอย่างเงี้ยปีนี้จำนวนห้องโตขึ้นมาแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year อ่าถ้าในระยะ ห้า ปีข้างหน้าจำนวนห้องโตขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเฉลี่ยต่อปีอะไรเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นการเติบโตมากที่สุดในกลุ่มนะคะ ก็ก็เลยคงคำแนะนำอ่ะก็เลยแนะนำซื้อ target price อยู่ที่ สี่บาทสี่สิบ ค่ะ